หักแล้ว
หล่อแบบผู้ใหญ่
รอจนตะไบหักแล้ว
หล่อแบบผู้ใหญ่ฮะ
คุณชลัมนี่ดังเพลงอะไรครูฮะผลงานเพลงของครูนี่เพลงอะไร
เพลงครั้งแรกก็
ฐานันดร
ฐานดอนรัก
รัก
ฐานันดรรัก
ครับ
เพลงคนไกลบ้านด้วยป่ะ
คนไกลบ้าน
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ของคุณทวีพงษ์มณีนิล
ไกลบ้านของทวีพงศ์
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกฮะของคุณครู
ดังเยอะชลัมสิ
หนึ่งใจสองรักนานเท่าไหร่ก็จะรอ
อ๋อนี่จะร้องหมดเลย
ร้อง
เท่าที่
ร้องเท่าที่ร้องได้ฮะ
พอมากันหลายคนไง
ครับผม
ต้องแบ่งกันไง
ครับแบ่งกัน
ใช่
นี่ยังมีอีกเยอะนะฮะดูนะฮะโอ้โหเนี่ยแหละน้ำใจรักเคียงเรียมจันเจ้าขาหวนให้ใจหายใจน้อยต้นข้าวคอยฝนฝนสั่งฟ้าห้วยแก้วชมนางนอนต้นรักดอกโศกในสวนรัก เมื่อแดนฟ้าขาดเดือน
นี่ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะ
ยังไม่ถึงครึ่ง
เพราะคอนเสิร์ตนี้ ใช้เพลงถึง60กว่าเพลง
อืม
วงตรีวงใหญ่วง30กว่าชิ้น
60 กว่าเพลง
โอ้โห
นักร้องทั้งหมดทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหญ่รุ่นใหม่ด้วยเนี่ยรวมทั้งหมดกี่
ครับ
รุ่นใหญ่ก็ประมาณ12คน
ชีวิตครับ
รุ่นเล็กก็ประมาณ14คน
20 กว่าเกือบ30 นะ
20 เกือบ30
รวมบทเพลงทั้งหมดเท่าไหร่นะ
60 กว่าเพลง
60 กว่าเพลง
60กว่าเพลงใช้วงดนตรีวงใหญ่
ครับ
นะคะอู้ครูแล้วจะประมาณกี่ชั่วโมงคะพอนั่งฟังกันจริง
ทีนี้
3 ชั่วโมงอย่างน้อย
ผมจะพยายามไม่คือผมรู้ว่าคนดูเนี่ยจะเบื่อพิธีกร
3 ชั่วโมง
ๆอุ้ย
พูดมาก
จะไม่ให้พูดมาก
จะไม่มี
นี่ครูพูดกระทบกระแทกใคร นี่พูดกระแทกใครเนี่ย
เปล่า อันนี้ไม่ใช่คอน
นี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะ
ในคอนเสิร์ต
ครูต้องแยกนะ
ครับ ชื่อเพลงชื่อร้องเราจะขึ้นในจอ
อ๋อ
อ๋อไม่เสียเวลา
เพราะว่าถ้าตอนพูดตอนที่ประกาศ3เพลงติดต่อกันคนลืมละ
แต่มีพิธีกรไหมฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่ต้องมีเลย
ไม่มี
นี่ล้วนๆเลย
ก็จะมีเสียงวอยมาจากข้างใน
อ๋อใช้เสียงอย่างเดียว
ใช้เสียงอย่างเดียว
และบางทีตัวนักร้องก็อาจจะพูดบ้างนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับออกมาปั๊บก็จะพูดแล้วแต่
พูดคุย
พูดทักทายนิดหน่อย
ส่วนมากรุ่นใหญ่ก็จะพูดกันอย่างสุเทพชลินเขาจะมีเบื้องหลัง อย่างเพลง
อืม
ของพรานบูรพ์ที่เข้ามาอัดเสียงที่ไหนอะไรอย่างไงเนี่ย
ค่ะ
อย่างสุเทพบอกมีอยู่เรื่องหนึ่งเพลงคือเพลงลอยคอเนี่ยเป็นเรื่องละครเรื่องแรกที่สุเทพไปร้องไห้
อืม
กับละครเรื่องนี้
ไปร้องไห้หรือ
ร้องไห้สงสาร
ร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้น้ำตาร่วงเนี่ย
ครับ
อ๋อ
สงสารพระเอกไปลอยคอในน้ำข้างแพ
อืม
เรียกนางเอกเนี่ย
โอเค
ธรรมดาผมให้ร้องคนละเพลงครับบอกขอ2เพลงเพลงนี้
เหรอฮะ
ประทับใจประทับใจมากสุเทพ
วันนี้คุณชลามมาแล้วสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเพราะเดี๋ยวน้องผู้ชายจะร้องด้วยใช่ไหม
ได้ครับ ครับ
อ่า
คุณชลามจะ
นี่จะเอาเพลงพรานบูรพ์หรือจะเอาเพลงของจงรัก
ครับ
แล้วแต่เตรียมอะไรมาฮะ
เอาจงรักกันแล้วกันเอา
เพลงครูแล้วกัน
เพลงครูเพลงอะไรฮะ
หนึ่งใจสองรักฮะ
นิดเดียวนะฮะลอง
มันเป็นเพลงแก้ของเพลงหนึ่งหญิงสองชาย
โอ
ต้องมีดนต้รีไหมหรือว่า
มีครับผมมี backing track มา
อ๋อมี
ดนตรีเตรียมทันไหมคะเตรียมได้เลยไหม
เพลงแรกเลย
อืม
เพลงอะไรฮะเพลงอะไรฮะครู
ในซีดี
หนึ่ง
หนึ่งใจ
หนึ่งใจ
ใจ
หนึ่ง
สองรัก
สอง
ใจ
สองรัก
รัก
สองรัก
ร้องแก้
หนึ่งใจสองรัก
ร้องแก้กับคุณอุมาพรบัวพึ่งฮะ
หนึ่งใจสองรักมีไหมฮะ
อืม
มีแต่ไม่รักไม่ว่า
อ๋อ
ก็
ในแผ่นมันจะเป็นเพลงแรก
อ๋อเหลือในแผ่นจะเป็นเพลงแรกอ่ะ
ร้
เดี๋ยวระหว่างเรารอขอมา
ร้องสดเลยดีกว่า
องสดก็ได้ฮะ
ถามค่ะ
ร้องสดก็ได้
ร้องสดดีกว่านะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเชิญ
ร้องสดเลยร้องสดเลย
ครับ
นี่มีดนตรีเหรอ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
นี่
เอาท่อนเดียวท่อนเดียวนะครู
ครูอย่าไปขัดเขาสิเขาได้
มั่นใจงั้นเลยนะ
ท่อนเดียวนะ
ดูเขาแซวกัน
ท่อนเดียวก็พอนะ
ไม่รู้ถ้า
เชิญเลยครับ
ลองเลยลองเลย
เพราะหลายท่อนก็ได้
ลองเลย
โอ้รัก เราเอ๋ย ไม่คิดจะเลยเหมือนทางสองแพร่ง มีรักสักครา ยากแท้เหนื่อยแรง ต้องประชันขันแข่งแย่งชิงคนรัก อ้าวให้
นี่นะฮะนักร้องอาชีพนะ
เออ
ไม่ง้อดนตรีเลยโอ้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เป๊ะ
โหนี่เพลงแก้ของหนึ่งหญิงสองชาย
หนึ่งหญิงสองชายครับ
ครับ
คุณอุมาพรบัวพึ่ง
อืมพี่กนกรู้หมดเลยอ่ะ เออเดี๋ยวครูคะ
นักร้องเก่าฮะ
ค่ะขอมาถามนิดเดียวค่ะแล้วน้องๆรุ่นเล็กๆเนี่ยคือเป็นการส่งเสริมของคนในวงการกันเองไหมคะถึงมี
คือผมต้องการ สนับสนุนขึ้นมาแทนนักร้องรุ่นใหญ่
ค่ะ
ที่จะต้องโรยลาไปตามกาล นั้นเพลงไทยมันจะขาดตอนนะ ถ้านักร้องรุ่นใหญ่ตอนนี้ก็80แล้วทั้งนั้น
โอ้นี่ยัง
ยัง
นักร้องรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
โอ้ครู อ๋อรุ่นใหญ่
สะดุ้งแทน
คุณชลามนี่ถือว่ารุ่นไหน
คุณจะรำสะดุ้งเลย
ตอนนี้เขาอายุ16
ผมรุ่นหลังๆฮะแต่ไอ้แฟนเพลงผมอายุตอนนั้นผมอายุ25
รุ่นกลาง
26แฟนเพลงผมจะอายุประมาณ30ขึ้น
อ๋ออ๋
อันนี้เกือบรุ่นใหญ่
ครับ
อืม
รุ่นกลาง
รุ่นกลางนะฮะ
รุ่นกลาง
อย่างนี้มีเยอะไหมคุณครูฮะ
นี่ผมเอามาประมาณ10 กว่าคน
โอ้โห
เอ๊ะครูหายากไหมคะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่ร้องเพลง
โอ้เสียงดีมากเลย
คือปีหนึ่งเฉลิมกรุงปีหนึ่งเขาจะจัดประกวด
เดิมๆอะค่ะ ค่ะ
มีนักร้องมาทั่วทิศนะฮะต่างจังหวัดตามถึงว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนพวกนี้ มากันประมาณ200 กว่าคน เอาเพียงหนึ่งเดียว
โหโหดนะ
ชนะเลิศคนเดียว
ชนะเลิศถ้วยพระราชทาน
อย่างนี้ถ้าเกิดผมจัดงานอะไรเนี่ยเชิญน้องไปอย่างเงี้ยได้ไหมไปร้องเพลงได้ใช่ไหม
อืม
ผมจัดงานแต่งงานอะไรเงี้ย
พี่แต่งไปแล้วค่ะ
ฮะ ไม่ทันแล้วครับไม่ทันละไม่ทันละ
ฉลองสมรสอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ครบรอบ 56
โอ้
ซายิดอะซายิดอะได้
ครูจงรัก
อย่าลืมบอกผมนะ
อะไรฮะไปด้วยไปด้วย
ไปด้วย
แต่น้องเขาร้องจงรักเพราะมากนะฮะ
เออเอ๊ะเดี๋ยวนะคะโทษถามอายุได้ไหม อิดอายุเท่าไหร่
21ครับ
ยี่
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เนาะ
21เหรอ
แล้วไม่
แสดงว่าตอนชนะเลิศอายุยังไม่ถึง20สิ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วอิดมายังไงคะถึงมาร้องเพลงโซนนี้ทำไมคุณไม่ไป AF The Star
ก็ชอบครับแล้วก็ อยากจะสืบสานบทเพลงลูกกรุงนะครับ
ร้องยากกว่าไหมคือคุณร้องเพลงแบบสไตล์ปัจจุบันรุ่นคุณได้ไหม
ก็ร้องได้ครับ
แล้วแบบที่ครูเขาแต่งแล้วเราไปร้องของครูรุ่นก่อนๆเนี่ยยากไหม
ก็ยากในระดับหนึ่งครับ แต่ก็เป็นเพลงที่แบบว่า
แล้ว
พอเวลาเราร้องออกไปแล้วเราก็ จะรู้สึกไปกับเพลงนั้นด้วยครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแซวไหมคะคุณขวัญแบบเอ้ยทำไมมาร้องแนวนี้เขาเกาหลีกันแล้ว
ก็มีส่วนหนึ่งที่ก็แซวบ้างแต่ว่าส่วนมากก็ชอบอะค่ะพออยู่มหาลัยแล้วเพื่อนๆก็จะชอบฟังเพลงแนวนี้กันก็
ค่ะ อืม
มีส่วนหนึ่งที่เยอะเหมือนกันค่ะ
อืมค่ะ
อ่านข่าวได้ไหมอ่านข่าว
ไม่ต้องร้องเพลงไป
เอาละครับก็อย่าลืมนะครับอาทิตย์ที่2ตุลาคมนะครับบ่าย2โมงนะครับนี่ฮะเพชรในเพลง ครูพานบูแล้วก็ครูจงรักนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับจองได้เลย แล้วก็จะลาให้น้องอิดร้องเพลง
ให้อิดเป็นคนร้องอิดจะร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รักไม่ว่า
ไม่รักไม่ว่านะ
ไม่ ว่า
ไม่รักไม่ว่าเอาละวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะ
ไม่ว่ากันนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวให้อิดร้องเพลงแล้วก็ลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
เบรกไปเลยนะฮะ
ค่ะ2 ตุลาคมนะคะ
2 ตุลาคม
ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้โหนะฮะรีบจองบัตร
เดี๋ยวเราจะลาไปพร้อม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเชิญค่ะเชิญอีกนะคะ
เชิญเลยครับเชิญนะคุณอิดเชิญเลยฮะ
รู้อยู่ไม่ควรคู่กับจอมใจ วาสนาเราแสนไกล หนักหนา แต่ความรักหากฉันได้ไม่เลือนลาแค่เพียงไม่เห็นวงหน้าเหมือนว่า จะบ้าตาย สุดเหลือจะบอกเขาให้เข้าใจ ว่าเรารักเท่าใด จริงแค่ไหนทั้งใจและกาย ให้คิดเลิกรักไป เหมือนให้ตาย มันโหดร้ายเกินไปแก้วตา จอมใจไม่รัก ก็ไม่ต้องรัก ต้องฝืนจอมใจ